ติดตามมาตั้งแต่ช่วงเช้าบรรยากาศเป็นไปด้วยความดีใจนะครับของญาติและก็แรงงานที่กลับมาถึงประเทศไทยซึ่งตัวแทนของรัฐบาลท่านนายกกำชับนะครับให้รัฐมนตรีสามท่านไปให้การต้อนรับตัวแทนแรงงานนะครับที่มาถึงประเทศไทยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยชวนไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับตั้งแต่ที่มาถึงเนี่ยญาติซึ่งไปรอตั้งแต่วันก่อนหน้าฮะพอเห็นญาติของตัวเองเดินทางมาถึงแต่ละคนก็ร่ำไห้เข้าไปโผกอดกันด้วยความดีใจนะครับที่กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหลังผ่านภาวะสงครามเพราะบางครอบครัวต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่สงครามเท่านั้นแต่ไม่ได้เจอกันมานานมากกว่าหกปีแล้วถึงแม้ไม่มีสงครามก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันมากแค่ไหนอย่างเช่นครอบครัวของคุณชัยยะบุญสังอายุสามสิบเก้าปีชาวอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเดินทางไปทำฟาร์มนะครับที่ประเทศอิสราเอลก็เข้ามาสวมกอดแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาวของตัวเองนะฮะโดยเฉพาะลูกชายที่กอดพ่อแนบแน่นเลยนะฮะภาพบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับแสดงความดีใจกับครอบครัวนี้ที่ที่กลับมาได้อย่างปลอดภัยด้านตัวคุณชัยยะเองเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โหคุณผู้ชมถ้าได้ฟังเหตุการณ์แล้วจะรู้เลยว่าเขาเอาชีวิตรอดมาได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆนะครับตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมผู้ก่อการร้ายของกลุ่มฮามาสมีอาวุธเข้ามาบุกเข้ามาพยายามพังประตูบ้านของเขาทำร้ายคนงานจึงต้องหนีเอาตัวรอดกันช่วยกันดันประตูเอาไว้ไม่ให้เข้ามาต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาสามวันนะครับคุณชัยยะบอกไม่ได้กินอาหารขับถ่ายก็ไม่ได้ลำบากมากๆนะตอนนั้นแล้วก็พยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ช่วงการหลบหนีไม่อยากให้แม่รู้ว่ากำลังเผชิญอะไรอยู่เพราะกลัวว่าแม่ของตนนั้นจะเป็นห่วงยืนยันนะครับว่าจะไม่กลับไปอีกแล้วและตอนนี้ทุกคนอยากกลับหมดบางพื้นที่ยังช่วยเหลือไม่ได้สาเหตุที่ตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอลครับแน่นอนเรื่องรายได้ดีกว่าประเทศไทยช่วงที่ผ่านมาเจอโควิดเข้าไปก็เลยต้องการไปทำงานเพื่อเอาเงินมาดูแลครอบครัวช่วงที่ไปก็ต้องกู้เงินนะครับเพื่อเป็นค่าเดินทางหลังจากนี้ยืนยันว่าจะต้องทำงานหาเงินเพื่อใช้หนี้ที่มีอยู่ด้วยครับ
ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นไงบ้างคะกับการเผชิญ
แย่มากครับรู้สึก อยากกลับบ้านอย่างเดียว
อืมเราไม่อยากกลับไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่อยาก
อืม
คิด เอาตัวรอดอย่างเดียวกลัว
อืมคือเรากลัว ว่าเราจะไม่ได้กลับมาใช่ไหมเห็นน้องเห็นคุณแม่
ใช่ครับ
ครั้งนี้มันรุนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วมีแค่ปีที่แล้วมีแค่ยิงกัน ระเบิดกันไปมาครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า แต่ครั้งนี้ไม่มีเลยครับก็กลัวทางบ้านจะเป็นห่วงครับก็ถ้าได้กลับมาถือว่าเร็วครับเพราะว่าติดต่อเราก็ได้กลับมาในกลุ่มใหญ่ที่เป็นกลุ่มแรกครับทุกคนที่ประสบ ปัญหาแบบนี้ก็อยากกลับมาทุกคนครับ แต่อยู่ที่การช่วยเหลือบางพื้นที่ก็ยังเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้ครับโอ้ผมไปช่วงแบบยุคเศรษฐกิจที่เป็นโควิดด้วยครับ มันก็เลย อยากต้องไปหาเงินเพื่อครอบครัว
นี่ฮะทุกคนมีความจำเป็นที่ต้องไปทั้งสิ้นนะครับแต่ไปแล้วก็เผชิญความเสี่ยงเรื่องของสงครามและที่สำคัญก็คือพอกลับมาแล้วเหมือนท่านเนี้ยก็คงไม่คิดจะกลับไปแล้วทำงานในประเทศไทยเพื่อให้ได้รายได้มาใช้หนี้ของตัวเองเท่านั้นนะครับขณะที่คุณแม่โอ้โหได้เจอลูกชายนะครับเล่าว่าตอนที่ลูกชายของตนตัดสินใจไปทำงานทุกคนในบ้านคัดค้านหมดครับไม่อยากให้เขาไปพอรู้ว่าเขาได้กลับมาก็ดีใจมากแม่และลูกของเขา
ครั้งก็ หัว
เมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืนนะครับมาเฝ้ารอเพื่อที่จะได้พบเจอกันวันนี้ครับ
ระเบิดจรวดหล่น อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขายิงกันเขาก็จะถ่ายมาให้ดูค่ะไม่ก็ห้ามกันทุกคนนะแต่เขาอยากไป
ตอนนั้นคือทุกคนห้าม
ใช่ก็
เหตุผลที่ห้ามนี่เพราะอะไรไหม
ก็คือเขามีสงครามกันทุกปีอย่างเงี้ยเราก็กลัวก็บอกห่วงค่ะก็บอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆก็ค่ะ
อืม
แล้วมาเนี่ยเมื่อวันเสาร์
วันนี้ได้กลับแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจ เมื่อคืนนอนไม่หลับ
อืมตื่นเต้นเหรอฮะ
ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้เจอมาปี
เมื่อคืนนอนไม่หลับแบบดีใจอยากให้กลับค่ะ คือรู้แต่ว่าดีปลอดภัยปลอดภัยก็ดีใจค่ะ
ครับแม่
ได้เห็นหน้ากันอีกครั้งเนาะ
ค่ะค่ะ
จริงๆเตรียมอะไรมาให้ลูกชาย
โอเค
อีกหนึ่งครอบครัวคุณผู้ชมคะเป็นครอบครัวของคุณสราวุธแก้มกล้านะคะอายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะบอกว่าดีใจเจอครอบครัวในรอบ หก ปีนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลพี่เขาบอกว่าให้บรรยายก็บรรยายไม่หมดเพราะอะไรเพราะว่ามันรุนแรงยิ่งกว่าในหนังค่ะตอนเดินออกมาก็มีศพเกลื่อนถนนนะคะแล้วก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอดพยายามอยู่ในที่ปลอดภัยหลบซ่อนไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ได้มีชีวิตกลับมาในวันนี้ค่ะ
ต้องหวาดระแวงครับหวาดระแวงแบบ ไม่หลับไม่นอนอะนอนไม่ได้ รอบข้างรถถังทหารก็อยู่รอบข้างเรา จะยิงกันตลอดเวลากลางวันห้ามออกเด็ดขาดถ้าออกเขาจะ ทหารอาจจะยิงเราทิ้งเลยอะไรตลอดได้เวลาเพราะว่าคำห้ามออกกลางคืน เหมือนในหนังนะพี่ตายนอนขึ้นอืดตามข้างถนน ตอนนี้ก็ยังไม่เก็บศพกับอะไรก็นอนตายเยอะมากดีนายจ้างผมพาผมออกมาได้ก่อน ถ้ากลับได้ผมว่าให้รีบกลับครับเพราะเหตุการณ์มันจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆไม่มีการหยุดครับมันจะขยายวงกว้างมาเรื่อยๆใช่ใช่ครับ เมื่อก่อนมันแค่ยิงจรวดกันเข้ามาเฉยๆแต่นี่เขา บุกภาคพื้นดินเข้ามาเลย แบบตั้งตัวไม่ติด บางคนก็ยังทำงานอยู่ก็ตั้งตัวเขาก็ไล่กราดยิงตายหมด
อีกคนหนึ่งคุณสมชายบุตรศรีคุณผู้ชมคนนี้นะครับจะครบสัญญาในการไปทำงานห้าปีเนี่ยสิบตุลาสงครามเกิดวันที่เจ็ดคิดดูครับรอบนี้ได้กลับมาก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ไปไหนแล้วจะอยู่ทำไร่ไถนาที่ไทยนี่แหละนะครับโดยคุณสมชายก็บอกว่าการให้ความช่วยเหลือจากภาครัฐถือว่าทำได้ดีมากทำให้เป็นครั้งแรกในห้าปีที่ได้กลับมาเจอครอบครัวนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงในตอนแรกนะครับมองหาใครที่ให้การช่วยเหลือหลบซ่อนตัวอยู่อย่างเดียวนะครับวันนี้ก็เลยมองว่าถือเป็นเรื่องดีแล้วก็ขอบคุณภาครัฐที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ครับ
ดีมากครับดีมากครับ
เราเราติดต่อทางการไทยได้ใช่ไหมฝั่ง
ติดติดติดต่อได้ครับติดต่อกงสุลครับ
อืม
ก็ผมจะกลับแล้วนะครับผมเหลืออีกประมาณแค่อีกประมาณเดือนครึ่งผมก็จะกลับแล้ว
อืม
ในระยะห้าปีได้กลับมาหาลูกเมียกี่ครั้งครับ
ไม่ได้กลับเลยครับ
อ๋อแสดงว่านี่เป็นครั้งครั้งแรกในรอบห้าปีไหมครับ
ครั้งแรกเลยครับ
โอ้โฮความรู้สึกที่ที่มีตอนนี้ครับเห็นหน้าแฟนลูกครั้งแรกนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากครับ
อืม เราน้องกอดพ่อแน่นเลย อ๋อแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือพยายามที่จะวิดีโอคอลคุยกันทุกวัน
คุยคุยครับ
เขามาไล่ถูกกดดันไล่ล่าในการไล่ยิงอะไรต่างๆก็ถูกกดดันใช่ไหมครับ
ก็พวกผมไม่ออกไปไหนเลยครับอยู่ในโรงงานเลยครับ
แต่ว่าได้เห็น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 อะไรบ้างไหมครับที่นั่น
เห็นครับผมก็ เห็นเขามาเดิน
อืม
เดินดูดูคนดูอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมๆแต่เราก็พยายามหลบที่สุด
หลบให้ไม่ให้เขาเห็นครับ
แฟนของคุณสมชายคุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหโล่งแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยเลยต่อจากนี้จะไม่ให้สามีไปไหนแล้วอยู่บ้านเราดีกว่านะครับที่สำคัญคือกลับมารอบนี้ตอนแรก ชุดที่อพยพกลับมาไม่มีสามีตัวเองตอนนั้นก็เลยใจหายแต่ครั้งนี้มีสามีตัวเองแล้วก็เลยโล่งใจนะครับ
ของเราประมาณก็ต่างกันนะคะ เพราะว่าชุดแรกมันไม่มีแฟนเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สงสารเขาที่เขาบาดเจ็บอะค่ะ สงสารเขา
ครับ
กับคนที่เสียชีวิตด้วยอะค่ะ
ถือว่าการให้ความช่วยเหลือของทางการไทยหน่วยงานภาครัฐอะไรอย่างนี้เราพอใจใช่ไหมครับ
ดีมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ถือว่าโชคดีอะค่ะ แต่คนที่แบบ ยังลำบากอยู่ก็ยังมีนะคะ ที่แบบ ประเทศเขาแบบว่าเอาเราไปส่งทางอื่นอย่างเงี้ยค่ะ คือใจร้ายมากเลยนะ
ทีนี้คุณผู้ชม